สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดรครับ เช้านี้มาจับปลาครับ จับปลามือเปล่าครับ น้ำมันแห้ง นี่ตัวหนึ่งมันน่าสินอกน้ำครับตัวนี้ นอกน้ำครับ นอกน้ำ นอกน้ำตายครับ นี่ครับ สวาย สวายครับ นี่ครับ สวาย ขึ้นบก โอ้ ขึ้นบกหลายตัวครับ นี่สวายครับ หลายตัว ขึ้นบกเต็มเลยครับนี่ สวายทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นบกครับ หลายตัวครับ ขึ้นบก เดี๋ยวผมย่างเบิ่งครับ ปลามันขึ้นบก ลงน้ำบ่ได้ หลายตัว น้ำมันแห้งหลายครับ น้ำมันแห้งหลาย ขึ้นบกอยู่นี่ตัวหนึ่ง กะสิเอาแต่พอกินครับ กะสิปล่อยลงน้ำครับ ปล่อยลงน้ำ มันหลายหลายก็กินบ่ไหวครับ เอาสองตัวเหรอ นี่ไงตัวหนึ่ง ไหน นี่ครับตัวหนึ่งครับ มันตกใจตื่นน้ำ เอาไหมล่ะ ที่ปล่อยลง ปล่อยนะ โอเค ปล่อยลงน้ำครับ มันพอดี ตื่น ตื่นน้ำ น้ำมันแห้งครับ น้ำแห้งหลาย เดี๋ยวปล่อยลงน้ำกันครับ น้ำแห้งหลาย ไป นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งครับ สวาย น้ำมันแห้งหลายครับ นี่ครับ ปลาในครับ ปลาใน ในตัวหนึ่ง
นี่ไม่เอานะ พี่เอานะ
นี่ครับ จับมาเสร็จก็
ล้างน้ำเกลือ
มาหั่นครับ หั่นลวกจิ้ม ลงน้ำ ลวกจิ้มครับ
อ๋อ
ไม่ มันต้องทอดก่อนดิพี่ ทอดกรอบๆ แห้งๆ ก่อนนะ แล้วไป
เดี๋ยวแล้วบางที
ถือบ่
อยากกินน้ำกันครับ
กินดูก่อนดิ
กินน้ำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้ ร้อน
จริงๆ เลย